ทำพิธีตัด สายสิญจน์เข้ามือนะครับ
อย่ายืนกอดอกอย่าเล่นกันเลย
เรียกขึ้นมาเลยครับลูกๆหลานๆทุกท่านนะครับ
แม่บอกอย่ายืนกอดอก
ไม้ตีนะ ไม้ตี ขวางทางนะครับอย่าเพิ่งขวางทางนะ
โอ้โหจะเกี่ยวไปทำไมหรอ สู่เบื้องบน เพราะบริจาค อาหาร บริจาคน้ำ ในเบื้องบนนี้
มาด้วยกัน
เรามาเข้ามานี่
เป็นมอนเข้าไปจับขวด
โตเข้ามาเข้ามา
จับ
จับ
ขวด
เดี๋ยวมา
ปิดดีกว่า
เดี๋ยว ว่าตาม นามะรูปัง
นามารูปัง
อนิจจัง
อนิจจัง
นามะ
นามะ
รูปัง
รูปัง
ทุกขัง
ทุกขัง
นามะ
นามะ
รูปัง
ณ บัดนี้
เอาเทลงไป เอาไล่ลงไป
ถึงปลายเท้าไล่ลงไปปลายเท้าลูก
เอาเราขึ้นไปอยู่ข้างบน
ห้ามตนนะแบบยืน
ได้อย่าลดหน้าอย่าลดหน้าลดแค่ต้นคอนี่
ต้นคอยันปลายเท้านะครับห้ามส่งสิ่งของข้ามหีบนะครับ ส่งให้คนข้างๆนะครับเดี๋ยวข้ามหีบ ตั้งแต่ต้นคอยันปลายเท้าครับ
หน้านี้เป็นน้ำบริสุทธิ์ล้างแล้วนะคุณโยมนะเบิกรถแผลตาแล้วจ้ะ
จับด้วยกันก็ได้นะครับสองคนสามคนนะ
แต่ต้นคอไป
อย่าลดหน้า
นั่นแหละ